เมื่อคืนนี้นะครับ Sony ได้ทำการเปิดตัวกล้องใหม่ไป สอง ตัวครับนั่นก็คือ Sony เอ เจ็ด อาร์ สาม เอ และ เอ เจ็ด อาร์ สี่ เอ ทั้งสองตัวนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยมากๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของจอ แอล ซี ดี ด้านหลังเนี่ยเปลี่ยน panel จากเดิมครับที่มีความละเอียดที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านพิกเซล หนึ่งจุดสี่ ล้าน dot <laughs> ใช่ใช้คำนี้ หนึ่งจุดสี่ ล้าน dot นะครับไปเป็น สองจุดห้า ล้าน dot โดยประมาณนะครับตัวเลขกลมๆ ทั้งสองตัวเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแค่นี้แล้วก็จอ แอล ซี ดี ด้านหลังเนี่ยไม่มีโลโก้ Sony อีกต่อไปแล้ว แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับที่ Sony ใช้มาในรุ่นเดิมๆเนี่ยเป็น สามจุดหนึ่ง เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง ซึ่งในแง่การใช้งานจริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากมายนะถึงแม้ว่าตัวสเปคนะครับจะมีความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่า ในการใช้งานจริงเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าจากที่ผมได้ทดลองใช้ในกล้องตัวอื่นอย่างเช่น เอ วัน มาแล้วเนี่ยพอร์ต สามจุดสอง เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเร็วมากกว่าเดิมสักเท่าไหร่ในแง่การใช้งานจริงนะครับตัวเลขเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มากพอสมควรแต่ว่าในแง่การใช้งานจริงเนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากขนาดนั้นซึ่งผมก็ค่อนข้างแปลกใจครับว่าการที่ Sony เปิดตัวกล้องรุ่นนี้ออกมาเนี่ยเพื่ออะไร เป็นการอัปเดตสิ่งที่ Sony เนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็มันอาจจะเป็น pain point ของผู้ใช้หลายๆคนนะครับ แต่ว่ากล้องทั้งสองตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่ทำตลาดมาระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ อย่างเช่นกล้อง Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark สาม เนี่ยก็เป็นกล้องที่แบบเปิดตัวมาหลายปีมากแล้ว เอ เจ็ด อาร์ Mark สี่ เนี่ยอาจจะเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนักนะครับ แต่ว่า อยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็ต้องบอกว่าไอ้จอ แอล ซี ดี ด้านหลังเนี่ยถามว่าการที่ Sony เขาปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาให้ จอ แอล ซี ดี ด้านหลังเนี่ยมันมีความละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันมีความหมายอะไรมันมีข้อดียังไง <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันนะครับมันมีข้อดียังไงก็ต้องบอกว่าการที่จอ Sony เนี่ยมันมีความละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ผู้ใช้อย่างเราๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะมองจอได้อย่างได้อย่าง มีความสบายตามากขึ้นมีความสวยงามมีความคมชัดที่มากขึ้นแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่าคำว่าจำเป็นขนาดนั้นก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่กล้องที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยโอเคเราซื้อมาแล้วเรายอมรับความความความเป็นจริงของมันในกล้องตัวเดิมครับ เอ เจ็ด อาร์ สาม เอ เจ็ด อาร์ สี่ เนี่ยที่มันมีจอด้านหลังเนี่ยอยู่ที่แค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านดอทเนี่ย จริงๆมันก็กล้องทุกตัวครับของ Sony ที่เกือบทุกตัวใช้คำนี้แล้วกันกล้องเกือบทุกตัวของ Sony เนี่ยมีจอ แอล ซี ดี ด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านดอททั้งนั้นเลยแม้แต่กระทั่งกล้อง Sony เอ วัน ที่มีราคาเกือบ สองแสน บาทเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดอยู่แค่ หนึ่ง จุดสี่ ล้าน dot เท่านั้นเองแต่ถามว่าในแง่การใช้งานจริงเนี่ยจอด้านหลังที่มันมีความละเอียดแค่ หนึ่งจุดสี่ ล้าน dot เนี่ยมันมีความเลวร้ายขนาดนั้นไหมคือถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกล้องตัวอื่นเนี่ยที่มันมีความละเอียดที่มากกว่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าจอ แอล ซี ดี ด้านหลังของ Sony เนี่ย มันมีความคมชัดแล้วมันก็มีความสวยที่ มองผ่านสายตาก่อนที่จะถ่ายเนี่ยสู้กับกล้องค่ายอื่นๆเขาไม่ได้ที่มันมีความละเอียดมากกว่าระดับสองล้านขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็มีความสวยงามมันก็มีความคมชัดที่มากกว่าแต่ถามว่าคนอย่างเราเงี้ยผู้ใช้อย่างเราเนี่ยนะครับที่ซื้อกล้องเอ่อ Sony เอ เจ็ด อาร์ สาม เอ เจ็ด อาร์ สี่ หรือกล้องตัวอื่นๆที่มันมีเอ่อ resolution ที่จอ แอล ซี ดี ด้านหลังอยู่แค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านพิกเซลไปแล้วเนี่ย จำเป็นไหม ที่จะต้องไปซื้อกล้องตัวอัปเดตของเอ่อ Sony ที่เป็น เอ เจ็ด อาร์ สาม เอ เอ เจ็ด อาร์ สี่ เอ เนี่ย สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นเลยแต่ว่าผมเชื่อว่า Sony เนี่ยอาจจะออก กล้องตัวอัปเดตตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะ มองไปถึงผู้ใช้คนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆกลุ่มใหม่ๆที่กำลังจะเปลี่ยนเข้ามาใช้กล้อง Sony นะครับให้สามารถซื้อกล้องตัวใหม่ได้โดยที่ แก้ไขเรียกว่าแก้ไข pain point จากจากกล้องตัวเดิมจากกล้องรุ่นเดิมเนี่ยที่มันมีจอความละเอียดด้านหลังเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ ล้านให้มันมีความละเอียด สองจุดห้า ล้านทำให้จอเนี่ยมันแลดูสวยงามขึ้นเพราะว่าแน่นอนครับ at first sight ของคนที่ซื้อกล้องเนี่ยเขาก็อยากที่จะหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็มองเห็นภาพก่อนที่จะถ่ายเนี่ยอย่างสวยงามแน่นอนซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้ at first sight ของกล้องเนี่ยมันน่าประทับใจมากขึ้น ผมก็เลยเชื่อว่า Sony น่าจะมองไปจนถึงกลุ่มผู้ใช้กลุ่มนี้แต่ว่ากลุ่มผู้ใช้กลุ่มเดิมอย่างเราๆเนี่ยนะครับที่มีกล้อง Sony อยู่แล้วอาจจะเป็น เอ เจ็ด อาร์ Mark สาม Mark สี่ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่พึงพอใจกับคุณภาพของมันอยู่แล้วมันสามารถทำงานให้เราได้เป็นอย่างดีในทุกๆฟีเจอร์ในทุกๆฟังก์ชันการทำงานที่เราใช้งานมันเนี่ยจอ แอล ซี ดี ด้านหลังที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะไม่จำเป็นกับผู้ใช้เดิมนะครับแต่สำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยการที่เราจะไปมอง หากล้องตัวหนึ่งในตลาดเนี่ยเราอาจจะมองทั้งสองตลาดก็คือตลาดมือสอง ตลาดมือสองที่เป็นกล้องใช้แล้วราคาถูกหน่อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าตรงนี้อาจจะเป็นข้อที่เราอาจจะได้ชั่งใจแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อกล้องใหม่ที่มันเป็น minor change minor update ของตัวกล้องที่มันมีความสามารถที่ดีมากขึ้นในเรื่องของจอ แอล ซี ดี ด้านหลัง อีกเรื่องหนึ่งนั่นคือเรื่องของพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับที่กล้อง Sony เอ เจ็ด อาร์ สาม เอ กับ เอ เจ็ด อาร์ สี่ เอ เนี่ยมันอัปเดตเป็น ยู เอส บี ซี เวอร์ชัน สามจุดสอง เนี่ยตามสเปคนะครับเวอร์ชัน สามจุดสอง เนี่ยนะครับมันจะมีความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบ กิกะบิตนะครับต่อวินาทีส่วนเวอร์ชันเดิมที่เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะมีความเร็วอยู่ที่ สิบ กิกะบิตต่อวินาทีความเร็วต่างกันสองเท่านะครับแต่ว่าในแง่ของประสบการณ์ในการใช้งานจริงเนี่ยสำหรับผมนะครับที่เคยลองใช้สามเวอร์ชัน สามจุดสอง นะครับในกล้อง Sony เอ วัน เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างอย่างเป็นนัยยะสำคัญขนาดนั้นนะครับกับ กล้องตัว เอ เจ็ด อาร์ โฟร์ นะครับที่ผมได้เคยลองใช้เนี่ยแล้วก็มีการ tethering ภาพนะครับออกไปสู่คอมพิวเตอร์เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้มีความเร็วที่มันแตกต่างกันอย่างเป็นนัยสำคัญขนาดนั้น แต่ว่าการที่กล้องเนี่ยมันอัปเดตออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่า ข้อดีเหล่านี้ก็แน่นอนครับ บางคนได้ใช้ บางคนไม่ได้ใช้ ซึ่งมันก็แปรผันกันนะครับกับราคาที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อที่ไปซื้อกล้องใหม่ ตรงนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะต้องมองไปถึงเรื่องของการเปรียบเทียบกันระหว่างกล้องตัวเดิมที่ยังไม่ได้อัปเดตจอกับพอร์ต ยู เอส บี C เนี่ยนะครับที่มันที่มันอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง เนี่ย ระหว่างกล้องใหม่กับกล้องมือสองในตลาด ซึ่งกล้องมือสองในตลาดเนี่ยแน่นอนว่าราคามันแตกต่างกันกับกล้องใหม่เนี่ย ค่อนข้างมากเลยทีเดียว แล้ววันนี้นะครับในวันที่ กล้องรุ่นอัปเดตของ Sony ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าในตลาดเนี่ยก็น่าจะมีกล้องมือสองโผล่เข้ามาให้เราได้เลือกจับกันอีกมากมายเลยทีเดียว ตรงนี้เพื่อนๆนะครับอาจจะต้องมีคนตัดสินใจเองนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะเลือกซื้อกล้อง Sony ในในตระกูลนี้นะครับ เอ เจ็ด อาร์ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Mark สาม หรือว่า Mark สี่ เนี่ยจะเป็นตัวอัปเดตหรือจะเป็นตัว ที่เป็นตัวเดิมนะครับ เราอาจจะต้องชั่งใจในเรื่องของราคาดีสำหรับผมนะครับถ้าเกิดผมมองในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยผมอาจจะไปเลือกซื้อตัวมือสองแทนก็ได้เพราะว่าราคามันอาจจะต่างกันค่อนข้างมากสำหรับผมนะครับถ้าเกิดมันต่างกันสักประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะไรเงี้ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกล้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ลังเลเลยครับที่จะไปซื้อกล้องมือสองแน่นอนเพราะว่าเอ่อเงินส่วนต่างของราคาเนี่ยแน่นอนว่าเราสามารถที่จะเอาไปอัปเกรดอุปกรณ์ส่วนอื่นได้อย่างแน่นอนนะครับ พูดถึงเรื่องของอนาคตของของกล้อง Sony ละกันนิดนึงแถมท้ายเอาไว้ว่าการที่ Sony ออกออกออกกล้องอัปเดตออกมาแบบนี้มันจะมีมันจะมีเราสามารถที่จะมองไปถึงอะไรในอนาคตของกล้อง Sony ได้บ้างก็ต้องบอกว่าในอนาคตนะครับเชื่อว่ากล้องตัวใหม่ๆของ Sony ที่ออกมาเนี่ยน่าจะมี เบสของจอ panel ด้านหลังนะครับจอ แอล ซี ดี ด้านหลังเนี่ยเป็น สองจุดห้า ล้านดอทแบบนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วซึ่งก็ ก็น่าจริงๆมันก็น่าจะเปลี่ยนมาตั้งนานแล้วมันน่าจะอัปเดตมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งมามีอัปเดตกันวันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราอาจจะคาดหวังไปจนถึงกล้องในอนาคตได้ว่ามันน่าจะมีเบสของความละเอียดพื้นฐานในระดับนี้ส่วนกล้องตัวที่เรากำลังคาดหวังกันอยู่อย่างเช่น เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับ เอ เจ็ด ธรรมดาเนี่ยแต่ว่าเป็น Mark โฟร์ เนี่ยที่หลายๆคนก็คาดเดาว่ามันน่าจะเป็น เอ เจ็ด เอส สาม เนี่ยในขณะที่ลดสเปคลงมาเนี่ยผมก็มองว่าอาจจะได้เพิ่ม เรื่องของจอเนี่ยเข้าไปเป็นจอมาตรฐานของ เอ เจ็ด อาร์ รุ่นเดิมนะครับนั่นก็คือ หนึ่งจุดสี่ ล้านดอทอ่าเพราะว่า เอ เจ็ด Mark สาม เดิมเนี่ยมันมีจอ resolution อยู่ที่ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลตัวนี้แก้ไขผมด้วยน่าจะประมาณไม่ถึงล้านดอทประมาณ เก้าแสน เก้าแสน ดอทโดยประมาณเนี่ยผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ คือมันเป็นจอหลังที่มีความละเอียดแบบต่ำสุดของ Sony แล้วว่าซึ่งก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย Sony อาจจะอาจจะเท panel จอด้านหลังเนี่ยของ เอ เจ็ด อาร์ เอ เจ็ด ตัวอื่นๆหรือแม้แต่ เอ วัน เนี่ยนะครับมาเป็น panel ของจอ ของกล้อง เอ เจ็ด Mark โฟร์ ในอนาคตก็เป็นไปได้ส่วนกล้องตัวที่เป็นตัวท็อปอื่นๆเนี่ยก็อาจจะขยับขึ้นไปใช้จอที่มีความละเอียด สองจุดห้า ล้าน dot ตรงนี้ก็น่าจะเป็นก็น่าจะเป็นทิศทางแล้วก็เป็นความคาดหวังส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับเล็กๆในใจที่ผมค่อนข้างหวังว่าถ้าเกิดว่า Sony ทำได้เนี่ยน่าจะได้ใจลูกค้ามากๆเลยนะคือการที่ถ้าเกิดว่าผู้ใช้นะครับที่มีกล้องตัวเดิมอยู่แล้วเนี่ยสามารถเอากล้องของเราเนี่ยไปอัปเดตจอ panel ด้านหลังเนี่ยไปเปลี่ยนพูดง่ายๆไปเปลี่ยนจอใหม่ไปเป็นจากจากเดิมเนี่ยมัน หนึ่งจุดสี่ ล้าน dot ไปเปลี่ยนจอใหม่ใช้อะไรใหม่เป็น สองจุดห้า ล้าน dot เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่า Sony สามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้ลูกค้าได้เนี่ยจะเสียตังค์เท่าไหร่ก็ถ้า Sony ตั้งราคามาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีคน ที่พร้อมที่จะเปลี่ยน นะครับหลายๆคนก็อาจจะแบบมีความยึดติดกับเฮ้ยกล้องตัวเดิมอะไรเงี้ยมันใช้มานานแล้วมัน เข้าขากันดีเข้ามือกันดีไปซื้อกล้องใหม่มันจะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นอีกมากมายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าสามารถเปลี่ยนแค่จอ แอล ซี ดี ด้านหลังเนี่ยให้มันเป็นให้มันเป็นตัวใหม่ได้เนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าที่จะพร้อมเปลี่ยนเหมือนกันถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงราคาที่เหมาะสมแล้วก็ไม่รุนแรงจนเกินไปด้วยนะครับวิดีโอนี้ก็นำมาพูดคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกล้อง Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark สาม แล้วก็ Mark สี่ ที่เป็นเวอร์ชัน Minor Change นะครับมีตัว A ต่อท้ายนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วก็รบกวนขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่ผมจะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ออกมาพูดคุยกับเพื่อนๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับวิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ